เซ็นทรัลเอาใจคนรักการทำอาหาร จัดงาน Central Chef and Baker สองพันยี่สิบสอง อัปเดตนวัตกรรมเครื่องครัวและเครื่องครัวไฟฟ้าชั้นนำทั้งไทยและต่างประเทศกว่า สองร้อย แบรนด์ดัง พร้อมชวนคู่รักสุดหวาน ปั๊บใบเตย ช็อปไอเทมเข้าครัวและแชร์เคล็ดลับเมนูมัดใจ ได้เวลาปลุกความเป็นเชฟในตัวคุณ เมื่อห้างเซ็นทรัลในเครือเซ็นทรัลรีเทล เฉลิมฉลองครบ เจ็ดสิบห้า ปี ที่ตอกย้ำความเป็นห้างสรรพสินค้าชั้นนำ ที่อยู่คู่ความสุขคนไทย จัดงานเอาใจคนรักการทำอาหารสุดยิ่งใหญ่ กับงาน Central Chef and Baker สองพันยี่สิบสอง จัดเต็มโปรโมชั่นสุดพิเศษ และกิจกรรมมากมาย รวมถึงไฮไลท์เปิดงานสุด exclusive กับกิจกรรม CentralChefChallenge ด้วยการ create เมนูรสเลิศผ่านฝีมือของเชฟมือโปรอย่างเชฟเป่าเป้เจสสิก้าหวัง ที่จะโชว์ฝีมือการรังสรรค์เมนูเด็ดจากแดนกิมจิ บูโกกิคิมบับ ข้าวห่อสาหร่ายสไตล์เกาหลี พร้อมเป็นโค้ชให้คู่รักหวานของวงการบันเทิง อย่างปั๊บพัชชัยพักดีสู่สุข หรือปั๊บโปเตโต้ ที่จะมาประชันฝีมือกับภรรยาสุดเลิฟ ใบเตยสุวพิชญ์ ณ แผนกโฮมชั้น ห้า ห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวภายใต้มาตรการด้านสุขอนามัยที่เคร่งครัดขั้นสูงสุด โดยสามารถเข้ารับชมความสนุกทั้งหมดนี้ ผ่านการไลฟ์สดทาง Facebook Page Central Department Store อีกด้วยค่ะ
โอ้โหไม่ไม่เหมือนอยู่ที่บ้านเลยครับ <laughs> ที่บ้านมันยังผิดแบบได้ไงนี่มันก็เขินเขินนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
อันนี้ก็ผิดได้เพราะว่าจริงๆเราก็ไม่ได้ชำนาญแต่ก็สนุกดีนะคะเพราะว่าเหมือนก็ได้ได้ดูเชฟเขาทำด้วยแล้วก็เหมือนก๊อปปี้เชฟมา
เออดีดีดี
กินได้ไหมคะสรุป
ยังไม่ได้กินเลยครับ
เราคิดว่าทานได้ไหมคะ
ได้ครับได้กินได้ครับผมกินมาได้หลายมื้อแล้วไงครับจากฝีมือเตยอะไรเงี้ยครับ
ยังไงยังไงคะคอมเมนต์หน่อยแม่ครัวคนนี้
ก็มีอร่อยบ้างไม่อร่อยบ้างอะไรเงี้ย
อะไรอร่อยสุด
เอ่อผมว่าถ้าเมนูที่ผมประทับใจ
ทำไมคิดนานจังเลยอะ
ผมชอบเวลาเตยทำไข่ม้วนนะครับ
อ่า
ให้ผมกินอะไรเงี้ยกับข้าวผัดดูเหมือนจะง่ายใช่ไหมแต่ว่าเขาก็จะมี detail เขาอะไรเงี้ยเอาข้าวญี่ปุ่นมา ผสมกับ
แช่ตู้เย็นแบบเอาข้าวแบบ
ของที่เหลือในตู้เย็นอะไรเงี้ยครับเอ้ยไม่ใช่ของที่ ไม่ใช่เหลืออย่างนั้นหมายถึงว่าเรากินไม่หมดใช่ไหมแบบพวกเนื้อสดอ่ะไรเงี้ยที่หมูสดอะไรเงี้ยครับ
ใช ใช่ เหมือนสั่งชาบูมาแล้วก็แบบมีของอะไรที่เรายังทานไม่หมดเนี่ยก็แบบเหมือนเมนูโละตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ อันนั้นน่ะอร่อยสุดเลยผมชอบ
เราชอบทำกับข้าวเป็นไงคะได้มาทำวันนี้
โชว์เลยนะทำออกอีเวนต์เลยนะ
เอาจริงๆคือเกรงมากเพราะว่าได้ได้มาทำกับเชฟของเป้คือเราก็ได้ติดตามเชฟมาอยู่บ้างอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ถือว่าโอเคเรามาหาความรู้หาประสบการณ์ ก็สนุกดี
ชอบไหมถนัดไหมคะแบบ
ก็ถ้าฝึกอีกนิดนึงอาจจะประกวดเอ้ยเข้าเข้าแข่ง MasterChef ได้นะคะ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
คุณเล่น
<laughs> ทำไมเหมือนไม่มั่นใจ
อย่าเลยครับเนี่ย
เอาเหรอ
เดี๋ยวถ้าแบบ ตกเร็วรับได้ไหมล่ะตกรอบแล้ว
อุ้ย ทำไมล่ะยังไม่เชียร์กันหน่อยเหรอ
เอา ครับผมอ่ะต่อไปครับ
ปกติเราก็จะเป็นแบบเตยที่ทำอาหารอยู่บ้านพี่ปั๊บก็จะเป็นฝ่ายทำความสะอาดนะคะอยู่บ้าน
ใช่เอออ๋อครับใช่ครับ ทำคือ แต่เราก็ล้างจานอยู่แล้วป่ะ
หลังก็คนละหน้าที่ค่ะแต่ก็คือไม่ได้แบ่งกันชัดเจนนะคะเหมือนกับว่า
ไม่ได้แบ่งนะครับ บังเอิญมากกว่าครับ
ก็รู้รู้เหมือนแบบเออโอเคงั้นคนนี้ทำอันนี้อีกคนนึงก็ทำอีกอย่างไปเลยอย่างเงี้ยเป็นการแบบช่วยกัน
เออ คือเขาก็ทำให้เราแล้วอะเนอะ เราก็ล้างให้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ ก็ก็โอเคนะใน